My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
หานั่งท่า
อาปี
60 นัดในบ้านกูเนี่ย
เหี้ยอย่างไรแท้
เอาซิป ซอยเศร้าคนนั้นอยู่นี่ฮะ
มีคนในเหี้ยชิดชิด
แตกมึงแบบนี้แตก
ชิดแล้วสองตัว
เจมวิ่งไปเจมวิ่ง ไป
ดูขวาให้กูด้วย
โกดังโกดังโกดังบอยังมันเล่นออกมันอยู่ในโกดังนี่
ทิศทางไหน
ดังคู่อ่ะ
มารอเจมรอเลยรอหัว
แต่บ่มีแบบทางยิงกูดังอีกนะ
เห็นปะ
แม่งสูงเลย
มึงจะชิด
ไม่ได้อยู่
ดังนี้
ข้างในบ่
อะไร
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ฝั่งขวาเลยตัวนึง
ล้ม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 สอง
เห็นตัวเข้าไปเบี้ย เห็นเข้าไปก่อนนะ โอ้โหไกลเกินมันข้างใกล้ๆอยู่ที่
เอาเหี้ยบ่เข้า
โอ้สตรีมเมอร์กู
ไปนะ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 
มันบ่เข้าเฮ้ย
เออต้องมาป่าจากมุมฝั่งนี้ไว้เข้าไป
เอาถึกไฟถึกไฟล้ม
เฮ้ยฝั่งกูฝั่งกูฝั่งกู
โอ้
แม่มันสามบอกเกมไม่ใส่วะมึงไปข้างโกดังนี้ไม่เห็นมึงไปทำไมโกดังนู้นน่ะ
ไปมึงมีเบียร์มึงมีไฟ
ข้างนอกเหรอ
ไป
ข้างใน เข้าไปซ้ายมือ
แต่มันออก
เหมือนโอ้โห
มึงไปใส่มาบอกเกมไม่เห็นนี่เขาบอกแล้วมึง
สูคือบ่ย่างโคบเดียววะ
แล้วไป report แล้วโกดังนี้ไอ้เหี้ย
ตัวเดียวเนาะกูดูว่าสุสิปลาเนี่ยเคลียร์ปลาของเคลียร์ไง
โอ้โหปานี่
เหี้ยแม่งเลยมึงไม่มีเน็ต
ปานเนี่ยใช้เบียร์ยังป่าพวกเขาอยู่เลยเฮีย ลันจัด
แต่คนแจ็คแจ็คแจ็คใส่กันอยู่
ใต้ปืนอย่างกับเบียร์
มันเบริวบักเวน
เก็บเสียงอะนะ
โอ้โหมีแต่เบริวบ่ เบริวได้ไหวสัตว์
บอกแล้วเกือบตายอีหลีแล้ววะ
ได้ยินเสียงรถป่ะ
จะมาทิมบ้านนู้นเหรอ
ตายเบียร์
ไปขวาขวาเบียร์กูได้เสียงขวา
ตาย ตายบักเบียร์นี่แล้ว
เดี๋ยวบ้านมี
เอ้ยบอกเกมบอกเกมบอกเกมอ่ะ
บ้านมีไอ้สัตว์
เกมมาแล้ว
มันใหญ่มันใหญ่
โอ้ข้างนอกก็มีว่ะ
เอ้าเบรกเลยบักเบียร์ตำต้นไม้เน็ต
บ้านใหญ่ก็มีด้วย
ฮะ บ่ล้มบ่
เขาก็มี
โอ้มันถึกรถไอ้เหี้ย
เบียร์
เอาอีเบีย
เออ
โอ้นึกว่าจะไม่ตาย
เบียร์บ้านใหญ่เบียร์บ้านใหญ่บ้านมักสามมี
อ๋อ
ลงมาแล้วลงมาแล้วตัวหนึ่ง
มีออปชั่นบ่ซบบักเวน อีกบักนึงอยู่ไสวะ
ของกูมีแต่สโมกนะ
ซบอีกบักนึงอยู่ไสวะโอน บ่ซบนี่บ่บ่แม่นดิ
ต้มนี่ดี
ก็ซบนี่
ต้มร้อยบ่เนี่ย
อ๋อของผมอยู่ตรงหน้าประตู
ต้มหมูมันเนี่ย
กระสุนก็ลายเกิน
ปัดเวียนเนี่ย
ในบ้านเนี่ยเสียงตีนเดียวนะ มันมาหามึง
ขวานะไอ้เบียร์เลี้ยวซ้ายเบียร์ขวารถทางเบียร์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
โอ้โห
รถที่มึงปะนะ
เอา เออสองคัน
อันเดียววะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมี
โหเหี้ย
เป็นเศษทั้งนั้นมีแต่เศษ
เดี๋ยวแต่บ้านนะบ้านน่าจะตัวเดียวนะคิดว่า
เบี้ยมึงระวังทาง150เหรียญนะลงมาชิดมึงอ่ะมีแต่ทางซ้ายมึงอ่ะมันมีเสียงปืนยิงอ่ะ
ไหนเด้อ ทางนี้เหรอวะทางนี้เหรอวะ
ว่าทางทาง165
ทางมาร์คส้มอ่ะมาร์คส้มอ่ะ
เออได้ยิน
ไปบ้านจะน็อกนิดเดียวเจ๊
ทางเนี้ยเออ
โอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้กระตุกยัดแม่
ขึ้นบนเหรอชั้นสองตัวนะ
บ่เห็นว่ะพี่
พักบ่ ฝรั่งบุโอ
อยู่โล่งจัดเลยหัว
เอาเรื่อง
โอ้ย
บอกเลย บัดดิฮะ โคตรโหดจริงกูบัดฮะ ไม่อยู่กับลุยซีแล้ว
นะออกมายังพี่
ยังมันยังบ่จบ เออออกแล้ว
ไปอยู่หลังบ้านนะเจมส์ตัวหนึ่ง
เอาคนนั้นยังเจนเขาแทนเออ
ตัวหนึ่งอยู่ข้างในตัวนึงข้างหลัง
โอเค
มุมกูเล่นบ่ได้
เฮ้ยเสียดายตัวเนี่ยบน็อกไอ้เหี้ยแม่งนิดเดียวไอ้สัตว์
ต่อยเท่าเรามาต่อย
ยัง
ปิดคลิปเองกูบอกเลยฟันสเกะใกล้เทื่อเดียวเมื่อกี้นี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตกเซิร์ฟเวอร์ไม่ตอบสนอง
ตาย
ลัมบี้นี่ลัมบี้
เฮ้ย อีโฟจึงให้กูเนี่ยวะ สัตว์บอยละ
ว่ายากอยู่เด้อทีโฟก็ได้
หาง่ายเด้อมึง
หาง่ายน้องแอดดอปมาหาได้อยู่ เฮ้ยผมได้กางเกงฟุตบอลนะพี่
ไม่มี
บอลโลกจบแล้วครับแม่ง
ไอ้เหี้ยแล้วมันเอามา
เก่งฟุตบอลก็ดี
เออแล้วมันเอามาหาที่แตกสร้างแม่งเลยแล้ว
มาเลยกับ
ไอ้
เนินเบียร์
มันเอามาที่แตกเนาะ
ลองสไนยิง
เนี่ย เอาใส่นี่แล้วกัน
<coughs> เบียร์มันถอดคีย์บอร์ด
เกงบอลโลก
เฮ้ยระเบิดนะ
แต่เฮาผมได้กางเกงบอลโลกนะโคตรเท่ ใส่กางเกงบอลโลก
มี
โตเจมในเฮือนเนี่ย
ใส่
ห้องเล็กบอกว่า
ใส่หัวหมีดีวะ
ว่ามันอยู่ตรงบันได
เดินนี่เข้าไป บันได
กูก็งงกูก็งงและมันสีดันมาสิเตกอย่าง
มีบันได
เอามันดันมาบล็อกมึงไง
เออมันดันบล็อกมึงไปมึงเข่าเลย
มันมีหมู่อยู่ฝั่งนู้นเหมือนกัน
บ่ฮู้ปะ
แล้วมันมีหมู่ค้ำให้ไง
กูแนะนำนะ
ไปขึ้นตรงนี้ห้องน้อย
กูแนะนำอ่ะ
น้อยคนอยู่ตรงนี้
กูแนะนำมึงรีบตี
เออรีบตีดีกว่า
ตีก่อนที่จะไม่ได้ตี
เพราะวงต่อไปไม่น่าจะอยู่กับมึง
แต่เข้าไป
กัน ก็นาแม่นวะ ไอ้โถง
เฮ้ยน่า
ไปข้างในชั้นหนึ่ง ติดแฟดแล้วน่ะ
ไปติด
แม่งต่อยสุดนอนบะโต
เฮ้ยระเบิด
ร้อยเนตบักเกม
ออกหลัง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 ออก ทิ้งจับ จับข้างนอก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 
ในเจ
ข้างนอกอีกตัวนึงข้างนอกอีกตัวนึง
ไอ้เหี้ยกูโดน กูโดนกูโดนกูโดนไฟ
โอ้โห
โอ้โหเกมเปลี่ยนแม็ก
<laughs> มีอีกเบียร์มีอีก
ตัวนึงเบียร์
โอ้โหสองตัว มืดไอ้เหี้ย
เออจ้าเออจ้า
ไอ้สัสมาถึงหลังยิง
เออจ้า
วู้
สวยมีคนซอยมีคนยิงซอยอยู่สวยสวยสวย
คุย แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยกูสิโดนออกหน้าต่างแล้วเมื่อกี้นี่โอดโดนื่โดนออกมาได้ไอ้สัส
เกือบแล้ว เม อกี้เกือบอ้อยต้มบักเกมแล้วเมื่อกี้
บอกว่าอยู่ข้างนอกไงอยู่ข้างนอกไอ้ผมดูจอ
บักเกม บักอ้อยวางงอกบักเกมงวกไว้ดีแต่งวกเห็นน่ะ
ปีแต่กูเข้ามาก่อนนะไอ้เหี้ย
ปตมันหู้วิธีเห็น14ดาวอยู่ป่ะยังกับมันแล้ว
มันถามบอสเรื่องอะไรฮะ
บอก กูว่ามันบ่ฮู้ได้ที่มันยังอยู่13ดาวตลอดไปเนี่ยฮะ มันยังบ่ครบหรือเปล่า โอ้มันก็น่าจะครบอยู่แล้วเอาหามันบ่ได้ลงเลยเดี๋ยวบ่ได้แลกเลย แล้วก็ทองมันก็สูงธุรกิจแบบนี้นะ
เจมส์ต้องไปเจมส์ ไปก่อน
เฮ็ด
วิ่งไปเลยเบียร์วิ่งไปเลยเจมส์
วันมันเปลี่ยนแล้วน่ะไปเลย
ไปเจมส์วิ่งเจมส์วิ่งวิ่งไปเลยเจมส์วิ่งแล้ว
เฮ้ยกระตุก
โอ้มึงวิ่งอย่างนี้
มันอย่างนี้ไอ้
แป๊บ
ตีเอาแบบตีอะ
มาละค่ะ ใกล้มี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 บ้านใกล้มี
ไปแล้วจ้ะ
เฮ้ยเหี้ยขวา โอ้โหบักเกมมึงบ่ได้บ่เพื่อน โอ้โห
ไปล้มด้วย
เอ้า
เอ้า
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
มาหาคุยแหละ มาแตกมาแตกมาแตก
ขวา
ตัวนึงตัวนึงตัวนึงขวาไกล
หน้าบักเก เดี๋ยวรอมาเรา
โอ้โห
โอ้แม่
ปิดบ่ได้คุยเอ้ย
เรียบร้อย
เอาได้อยู่ได้ไฟอยู่เพื่อนได้ไฟอยู่
โอ้โห
ได้ไฟอยู่
ไอ้เฮียบักนี่เป็นตี้โดยปฏิยายไอสัตว์แชมป์โดยปฏิยายแชมป์แบบงงๆไอสัตว์เอ้ย
บ้านเราแล้วเป็นบ้านเราเลือกกันนะประเด็น
โอ้โหแบบช็อตนี้เก็บไปกี่ตัวครับเนี่ย
โอ้ยเบียร์
ผมกดยังเนี่ยผมเดี๋ยวผมกด
โอ้เบียร์ถ้าบอกเบียร์มึงไปเก็บกระสุนเขียวอ่ะมึงกับแชมป์
ไม่มีไง
กระสุนบ่มีเนาะมันก็ต้องได้เก็บได้ใช้อะเนาะ
โอ้โหเบียร์แม่ง damage 1,200
โอ้โห 14 ตัวไอสัตว์
damage 1,200ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูว่าช็อตนี้ต้องตัดแล้วล่ะไอสัตว์จังหวะ
ไอ้
โป๊
เนี้ย
ช็อตต้อง
โป๊โป๊